สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา นั่งส่องต้นไม้กันนะครับ ก็ วันนี้ได้มีโอกาสแวะเข้ามาในโรงเรือนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ส่องต้นไม้กันครับว่า แต่ละต้น โตขึ้นไหมนะครับ แล้วก็แต่ละต้นฟอร์มเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับก็เป็นตัวเวกเตอร์นะครับ ต้นนี้ตอนนั้นซื้อมาเนี่ย ก็ขนาดเท่ากับตรงใบล่างนี้นะครับ แต่ว่านี่คือเขาเขาก็โตขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มีขนาดที่ ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใบ ใหม่เนี่ยเขา ชูขึ้นนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ตอนนั้นที่ซื้อมานะครับ เขา ด่างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มารอลุ้นว่ายอดเขาเนี่ยจะด่างเพิ่มไหม แต่ก็ เท่าที่สังเกตนะครับ ก็ยังไม่มีด่างที่ให้เห็นชัดเจน แต่ก็จะมีด่างขีดๆนะครับ ลางๆอยู่ บ้างนะครับ บางใบนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีขีดทุกใบนะครับ ต้นนี้ก็ต้องมาลุ้นหน่อนะครับ ว่า อนาคตหน่อเขาจะเป็นยังไงเนาะ เพราะบางต้นที่ไม่ด่างเลยนะครับ อย่างมีอยู่ต้นนะครับ สมัยก่อนเนี้ยผมซื้อตัวคอเลกต้ามานะครับ เป็นคอเลกต้าเอ่อ เอ็กซ์ Japan นะครับ ต้นนั้นเนี่ยไม่ด่างเลย แล้วก็พอดีเขามีแกนเนาะ แกนเก่าเนี่ยค่อนข้างยาวเลยทีเดียว ก็จะเป็นต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นตัวคอเรคต้านะ พอดีผมเพิ่งแต่งโคนแต่งรากไป เขาก็เลยจะเหี่ยวๆครับ ยังไม่ ยังฟื้นยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อย่างต้นนี้ตอนนั้นที่เอฟมาเนี่ย แกนเขาเนี่ยมันมีแกนเก่านะครับ ผมก็เลยทำการตัดแกนเก่าทิ้ง ทีนี้เนี่ย เอ่อ แกนเขาตอนนั้นเราเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งเอฟมาเนาะ เป็นไม้ที่ยังไม่มีจำนวนยังไม่ค่อยเยอะ เราก็เสียดาย เราก็เลยนำแกนเขาเนี่ยยังไม่มีรากนะครับ แกนเขา นำไปลองชำเล่นๆดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเขา จ่ายหน่อมานะครับ สองหน่อด้วยกันนะครับ เอ่อ ก็ด่างทั้งสองหน่อเลยนะครับ แต่ลักษณะหน่อเนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยขนาดเล็กเนี่ยถ้าดูเผินๆนี่ก็อาจจะนึกว่าเป็นทังคาต้าเนาะ เพราะลักษณะเขาเหมือนทังคาต้าเลย แล้วก็เอ่ออย่างใบนี้ครับเหมือนด่างรีเวิร์สด้วย ก็จากแม่ที่เขาไม่ด่างเลยนะครับ ก็มีโอกาสนะ ว่าตัวหน่อที่ได้ใหม่เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่ได้หน่อด่างนะครับ ซึ่งตัวนี้รอดรอดมาแค่หน่อเดียวนะครับ อีกหน่อนึงเนี่ยไม่ไม่ไม่รอดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแกนเขาลากไม่ออกครับ เอ่อแต่หน่อเขาโตมาพอประมาณแล้วผมก็เลยแยกทำการแยกหน่อออกมาแล้วก็มาชำรากนะครับ ให้เขาออกรากด้วยตัวเขาเองนะครับ แต่กว่าจะฟื้นก็ ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเลยครับ เนี่ยครับผมเทียบให้ดูเนาะ อันนี้ต้นแม่นะครับ ไม่ด่างเลยนะครับ ไม่มีไม่มีขีดไม่มีเส้นด่างอะไรเลยนะครับ ส่วนต้นนี้ต้นลูกครับ ที่ได้จาก การชำชำแกนนะครับ ก็ออกมาด่างต่างจากต้นแม่ โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ครับ จริงๆก็มีหลายต้นนะครับที่แม่เขาเอ่อด่างไม่ค่อยดีนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นตัว มารินเลสเนาะหรือตัวเรดบูไฮบริดนะครับ ซึ่งปกติถ้าหน่อด่างเนี่ยบางทีด่างแล้วก็เอ่อออกเป็นเหลืองส้มเลยนะครับ ส่วนตัวที่เขียวเนี่ยเขาจะออกออกเป็นสีอมแดงไปเลยนะครับ แดงออกดำไปเลย ซึ่งหน่อที่เขาจ่ายมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีด่างเท่าไหร่ ถ้ามีด่างก็อาจจะเป็นด่างเป็นแค่บางใบนะครับ แต่เอ่ออย่างเงี้ยครับเขาก็มีอยู่หนึ่งหน่อนะที่เขาจ่าย จ่ายหน่อลูกมานะครับ ที่ด่างค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่า อย่างต้นนี้เห็นไหมครับ คือส่วนด่างเนี่ยเขาออกเป็น เหลืองออกออกไปทางส้ม ถึงแดงนะครับ ส่วนตัว ตัดกับตัวเอ่อที่สีใบค่อนข้างเข้มออกไปทางดำนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะอนาคตก็น่าจะด่างดีเลยนะครับ ซึ่งต่างจากแม่เลยนะ <laughs> แม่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 ด่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ลูกก็ด่างค่อนข้างดี ก็มีโอกาสบ้างนะครับ สำหรับบางต้นเนาะ ก็ทำให้เรารู้ว่านะครับ เอ่อ อย่างแม่เขาด่างดีอาจจะออกหน่อมาด่าง ด่างไม่ดีเลย ไม่ด่างเลย ก็ ก็เป็นไปได้นะครับ หรือบางต้นเนี่ย เอ่อ ด่างไม่ดีแต่ก็มีโอกาสนะครับ ที่ลูกออกมาแล้วจะด่างดีนะครับ ก็แล้วแต่จังหวะโอกาสนะครับ อย่างต้นนี้ เอ่อ ต้นนี้เป็นตัว Dragon Cloud นะครับ ต้นนี้ก็ด่างค่อนข้างดีเลยครับ ยอดเนี่ยกำลังมาด่างด่างด่างค่อนข้างดีเลยครับ ก็ต้องรอดูว่าฟอร์มเขาเมื่อตอนโตแล้วนะครับ จะด่างดีขึ้นกว่านี้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอมาดูลองดูกันนะครับ ยอดมาก็กำลังเริ่มยอดกำลังเริ่มเข้าด่างแล้วนะครับ เริ่มเยอะแล้ว ตัวนี้ก็สวยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวออฟที่ใบค่อนข้างใหญ่แล้วก็ มีเอกลักษณ์ของเขานะครับ จะต่างจากพวก Black Op เนาะ แล้วก็จะมีตัว Black Grape นะครับ Black Grape ก็จะมีลักษณะก็เป็นใบเป็นออฟตุสะที่ใบมีขนาดค่อนข้างใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ให้ให้ด่างได้ถึงสีแดงส้มเลยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ เพราะตอนนั้นผมทำการแต่งรากแล้วก็นำมาเลี้ยงในโรงเรือน ด้านนอกนะครับ จาก ตอนนั้นผมทำการเลี้ยงไฟเนาะเขาก็ เลยต้องมีการปรับสภาพ กัน นะครับ ส่วนต้นนี้เป็นตัวออปตุสะนะครับ เป็นตัว Black Obtusa เอส พี นะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ เพราะว่าเขาให้ด่างเนี่ย หลากเฉดสีดีครับ มีทั้งดำขาวแล้วก็มีทั้งดำชมพูดำแดงเนาะ อมๆก็ได้นะครับ ตัวเลนก็ออกไปทางฟ้าๆนะครับ ก็ตัวฟอร์มนี่ก็มีทั้งที่เป็นลักษณะใบ กลมยาวนะครับ แล้วก็จะมีที่เป็นฟอร์มแบบ ออกทาง กลมสั้น compact ก็ตัวนี้ก็เป็นต้นเดียวกันนะครับ Black Obtusa เอส พี แต่ว่าทรงต้นนี้จะออกแนว compact กว่า ต้นเมื่อสักครู่นะครับ ต้นเมื่อสักครู่ใบเขาจะออกเป็นกลมเรียวยาวกว่านะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือตัวอากาฟูเรดเบิร์ดนะครับ ตัวนี้ก็ บางใบเนี่ยก็เหมือนจะเข้า reverse เนาะ ต้นนี้ก็โตค่อนข้างช้านะครับ แต่ว่าด่างเนี่ยสีออก แดงจัดเลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นนะครับที่ที่มีความสวยงามเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ผมซื้อมาต้นนี้ก็มีราคาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับสำหรับต้นนี้ ยังไม่ยังไม่มีหน่อด้วยนะครับ ต้นนี้ยังไม่มีหน่อให้เลย สำหรับต้นนี้นะครับเป็นตัว ออปตุสะนะครับ คูพาริวัทังคาต้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว variegated เนาะเป็นตัวด่าง ต้นนี้ก็ได้มาตอนนั้นประมาณ สามสี่ ใบนะครับ ตอนนี้น้องก็โตขึ้นมาเยอะเลยครับ แต่ก็ โตค่อนข้างช้าเช่นเดียวกันนะครับ ต้นนี้ สำหรับต้นนี้เป็นตัว Brown Sugar นะครับ เป็น วี เอ็ม ไอ Hybrid นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ด่างค่อนข้างสวย คือออกเป็นแนวดำส้มเนาะ ส่วนหน่อนี้เขาก็เหมือนจะด่างล้วนนะครับ แต่ก็ยังมีขีดๆที่ใบบ้างนะครับ แต่เป็นตัวที่สวยตัวหนึ่งเลยครับ เพราะว่าหน้าเลนเขาออกเป็นตัวเกล็ดเนาะ เหมือนเกล็ดวุ้นใสๆนะครับ ที่ตัวหน้าหน้าหน้าเลนหน้าใบเขา ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่น่าเก็บสะสมเลย แล้วแล้วก็ราคาตอนนี้ก็ไม่ไม่สูงมากด้วยครับ สามารถหาซื้อมาทำพันธุ์เก็บสะสมเป็นคอลเลกชันส่วนตัวของเราได้ครับ สำหรับต้นนี้คือ Pygmy Tiger นะครับ ตอนนั้นที่ผมได้ชื่อมาเป็นตัว Pygmy Tiger เนาะ แต่ก็เอ่อลักษณะตัวใบเขาจะไม่ได้ยาวแข็งขึ้นมาเหมือน Tiger เท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนไทไอตัว Pygmy Tiger เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือได้ชื่อมาตอนนั้นก็คือ Pygmy Tiger แต่เอ่อเท่าที่ผมสังเกตนะครับ ไม้เมล็ดเนี่ย มันก็จะมีต้นที่โตขึ้นมาเนี่ยจะออกไปทางพ่อด้วย แล้วก็ทางแม่ด้วยที่แบบอาจจะจากเมล็ดฝักเดียวกัน แต่ว่าลักษณะต้นเมื่อตอนเขาโตเนี่ยเขาก็อาจจะมีความแตกต่าง อาจจะไปชัดทางพ่อ หรืออาจจะไปชัดทางแม่เนี่ยออกไปทางแม่ก็ก็เป็นไปได้นะครับ อย่างต้นนี้ก็คือ Pygmy Tiger เหมือนกันแต่ลักษณะต้นเขาก็อาจจะออกไปทางทางใดทางหนึ่งไม่ทางพ่อก็ทางแม่นะครับ ซึ่งคู่ผสมของตัว Pygmy Tiger เนี่ยผมผมไม่ทราบนะครับว่าคู่ผสมเขามาจากก็น่าจะมาจาก Pygmy เนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่า Pygmy ตัวไหนนะครับ ผสมเข้ากับตัวไหนเนาะก็เลยอันต้นนี้ก็เลยอาจจะไม่คล้ายทางตัว Pygmy Tiger เท่าไหร่ก็ก็สวยดีครับ สวยแปลกออกไปดี ลักษณะเขาฟอร์มเขาแตกต่างออกไปเนาะดูแปลกตาดีครับสำหรับต้นนี้ก็เอ่อเป็นตัวโคลาซอนนะครับ โคลาซอนที่เอ่อตอนนั้นที่ซื้อมาเนี่ยเขามี revert บ้างบางใบนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ revert เนี่ยค่อนข้างหลายใบแล้วนะครับ เข้าหลายใบแล้ว แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยบางใบไม่ด่างนะครับ แต่ว่าเนี่ยเข้าเข้าด่างครบทุกใบแล้วนะครับ แล้วก็รอลุ้นเนาะรอลุ้นให้เข้า revert ครบทุกทุกใบนะครับสำหรับตัวนี้ก็สวยเลยโคลาซอนนะครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นเนาะที่แบบ น่าเก็บสะสมมากครับ เป็นตัวอาเกะโบโนะนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นโชว์สำหรับโรงเรือนนี้อีกหนึ่งต้นเลยครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยด่างค่อนข้างดีแล้วก็ สวยมากนะครับ บางใบก็มีเข้า reverse แล้วด้วย ถ้าเข้า reverse ทั้งหมดเนี่ยน่าจะสวยมากเลยนะครับสำหรับต้นเจ้าอาเกะโบโนะต้นนี้นะครับ แต่ว่ายังห่วงหน่อมากนะครับ หน่อที่ให้เนี่ยยังไม่ยังไม่ได้หน่อด่างเลยนะครับ ได้หน่อมาจำนวนพอประมาณจำนวนหนึ่งแล้ว แต่ยังยังไม่มีหน่อด่างเลย นะครับต้นนี้ก็ค่อนข้างห่วงหน่อด่างเลยทีเดียวครับ สำหรับเจ้าต้นนี้นะครับ เป็นตัวปิกมี่นะครับฮากิวาระนะครับ ต้นนี้ก็กว่าจะฟื้นนะครับ ซึ่งผมก็ เลี้ยงไฟมาก่อนด้วย แล้วก็ นำออกมาเลี้ยงไว้ในโรงเรือนนะครับ ก็กว่าจะปรับสภาพได้นะครับ ก็ยุบไปนานพอสมควรเลย ตอนนี้ก็ยอดเริ่มจะเต่งตึงกำลังเดินขึ้นมาแล้ว ก็เดี๋ยวต้องรอนะครับ รอเขาเข้าฟอร์ม แล้วก็รอเขาค่อยๆโตเนาะ เลี้ยงพวก Haworthia เนี่ยต้องใจเย็นจริงๆครับ สำหรับเจ้าต้นนี้นะครับ เป็นตัวมูติก้านะครับ มูติก้าด่าง แต่ก็เออเกือบ half แล้วนะครับ ครึ่งนี้ก็ไม่มีเขียวเลยนะครับ เกือบจะเข้า half แล้ว เกือบจะ <laughs> ด่างเข้ายอดเลยทีเดียว ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยต้องทำการปาดยอดนะครับ ว่ายอดใหม่เขาเนี่ย เอ่อ เท่าที่สังเกตนะครับ ต้องมารอลุ้นว่าจะยอดเข้ายอดด่างล้วนไหมนะครับสำหรับต้นนี้เจ้ามูติก้า เวลาน้องเขาโตแล้วเนี่ย ถ้าเห็นฟอร์มที่ต้นใหญ่ๆเนี่ยก็ค่อนข้างอวบ อ้วน ตะมุตะมิเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้ามูติก้า สำหรับต้นนี้นะครับก็อาจจะแปลกตาหน่อย เพราะในท้องตลาดก็ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะเป็นลูกผสมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Baby Ball Cross Black Gem นะครับ ต้นแม่เขาเนี่ยด่าง เอ่อ ไม่ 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 ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยอดเริ่ม เริ่มจะไม่ด่างแล้ว แต่ว่าหน่อเนี่ยเขาจ่ายออกมาเนี่ย ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าหน่อเขาจะด่างดีครบทุกใบแล้วนะครับ ก็ต้องมารอดูฟอร์ม ต้องรอใหญ่กว่านี้เนาะ แล้วเดี๋ยวจะทำการแยกกระถางนะครับ แล้วก็มาทำการทำฟอร์ม ว่าโตมาแล้วเนี่ย ฟอร์มเขาจะออกทรงเป็นลักษณะไหนนะครับสำหรับเจ้า Baby Ball Cross Black Gem ต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ฟอร์มก็อาจจะดูแปลกๆนะครับ เพราะว่าต้นนี้เพิ่งได้มาจากน้องที่เลี้ยงต้นไม้ในสายนี้ด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็น Obtusa ยู เอส เอ นะครับ ใบเนี่ยพอมาเลี้ยงแสงในโรงเรือนผมเนี่ยใบมันรู้สึกจะ ฟอร์มเขาจะสั้นๆกระชับลงนะครับ จากใบเดิมเนี่ยที่บางใบจะมีลักษณะที่ยาวกว่านะครับ ก็ต้องมารอดูว่าเขาไล่ฟอร์มแล้วเขาจะออกมาเป็นลักษณะไหนยังไง แต่ว่า ความด่างเขาเนี่ยค่อนข้างสวยเลยครับ ออกไปทางคล้ายๆเอ่อ ถ้าดูเผินๆนี่ก็คล้ายๆตัว Black Lucy เหมือนกันนะครับ แต่ Black Lucy ปลายใบเขาทรงใบเขาน่าจะ เรียวแหลมกว่านี้เนาะ แต่ตัวนี้มันจะออกแนวอวบอ้วนแบนๆนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าทรงเขาฟอร์มเขาตอนโตใหญ่จะเป็นยังไง ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผม สำหรับเต้าต้นนี้นะครับ เป็นตัว มอคฮานีอายนะครับ เจดดากอน หรือมันจะมีอีกชื่อหนึ่งผมไม่แน่ใจ เอ่อ มันจริงๆมันก็คือตัวชิโรเต้ไฮบริดนะครับ ซึ่งจริงๆผมมีข้อมูลเนาะ พี่ๆในกลุ่มเคยโพสต์ไว้นะครับ ว่ามันก็คือชื่อชื่อเดียวกันนะครับ สำหรับไอ้ต้นนี้ที่ผมได้มาก็คือในนามชื่อของเขาคือเจดดากอน ตัวนี้เอ่อใบเนี่ยเริ่มเข้า reverse นะครับ ก็ยังไม่ได้ฟื้นดีมากเท่าไหร่ เพราะตอนที่ได้มาคือต้นน้องเขาเล็กมากนะครับ ก็ต้องมารอน้องเขาปรับสภาพเนาะ แล้วก็ค่อยๆไล่ฟอร์มกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เจดดากอน สำหรับเจ้าต้นนี้นะครับ อ่า ถ้าผมเอามือปิดชื่อไว้เนาะ น้องเขาก็มีความสวยเลยนะครับ บางท่านอาจจะเดา ออกหรืออาจจะเดาไม่ออกเนาะ ด้วยความสวยแปลกตาของน้องเขา ด้วยสีสันเขา เรามาเฉลยนะครับ ต้นนี้คือเจ้าฮานาบิครับผม ตัวนี้นี่เอ่อเลี้ยงแดดก็ให้สีสันที่สวยงามเลยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมเลี้ยงไฟ ไฟอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ น้องก็อาจจะเป็นด่างเขียวขาวเนาะ ถึงเขียวเหลือง แต่ว่าพอมาเลี้ยงแดดเนี่ย เขาจะออกเป็นดำ ดำเหลือง ดำส้มได้เลยทีเดียวนะครับ จะมีรุ่นพี่เขาอีกต้นนะครับ ที่มาจากแม่เดียวกันเนี่ย ซึ่งพี่เขาเนี่ย ทีแรกนึกว่ายอดเนี่ยเข้าด่างล้วนแล้วครับ แต่ว่ามาส่องอ้าว ปรากฏว่า เข้า reverse ครับผม เข้า reverse นะครับ เริ่มเข้า reverse เกือบจะครบยอดเนี่ย เกือบจะครบทุกใบแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าให้เขาไล่ครบเนี่ย ก็จะเป็นฮานาบิ reverse ต้นแรกในสวนผม ซึ่งส่วนอื่นๆท่านอื่นอาจจะมีแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าฮานาบิ สำหรับต้นนี้ก็เป็นตัว Black Off Variegated นะครับ ตัวนี้เอ่อตอนนั้นผมทำการยกยอดไปเนาะ เพราะเนื่องจากยอดเขาเนี่ยด่างค่อนข้าง กระจายนะครับ แต่ว่าตัวโคนเนี่ยด่างไม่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 ดีเท่าไหร่ แล้วก็ได้หน่อมาเนี่ยค่อนข้างด่างดีหลายหลายหน่อเลย ซึ่งจริงๆผมยกยกยอดไปพร้อมกับตัว Black Lucy นะครับ Black Lucy นี่ก็ลักษณะเดียวกันคือยอดเนี่ยด่างค่อนข้างดีนะครับ แต่ตัวโคนเนี่ยก็ด่างยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยทำการยกยอดไปนะครับ แล้วก็ได้หน่อมาเนี่ย ก็ก็ด่างค่อนข้างดี แล้วก็ตัวยอดเนี่ยทั้งสองต้นเนี่ยคือเริ่มฟื้นแล้วนะครับ เริ่มกางออกแล้วนะครับ ก็ได้พันธุ์มาพอ จำนวนพอสมควรเลยครับทั้งสองต้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวออฟไต้หวันอีกต้นหนึ่งเนาะ ซึ่งออฟไต้หวันเนี่ยเอ่อเป็นที่น่าเสียดายมากเลยคือโคนตอกับตัวยอดเขาเสียไปนะครับ แต่ยังโชคดีนะครับสำหรับตัวออฟตุสะไต้หวัน ที่ผมยังได้หน่อด่างมานะครับ ก็ต้องมารอนะครับ เอ่อหน่อด่างจากการวางใบนะครับ ก็บาง บางบางหน่อเนี่ยด่างค่อนข้างดีเลยครับ สำหรับเจ้าต้นนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดของผมนะครับ ตอนนั้นที่ผมทำการผสมก็คือเป็นตัว Black Lucy Cross กับ Hanabi เนาะ เป็นด่างทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ก็ผสมเกสร ตั้งแต่ตอนนั้นคือเอ่อเริ่มเพาะนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่งนะ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด มกรา ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ด เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ได้ได้ด่างมาหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่า น้องเขาฟอร์มเขาจะออกมาประมาณไหนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เรามาทักทายเนาะมาดูสองต้นไม้กันพอประมาณ เดี๋ยวไว้ดูคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะพามาดูต้นต้นไหนกันอีกนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ